เมื่อคืนมึงก็เป็นคนพูดกับกูเองนะ ว่ามึงจะ move on กับลิตาแล้วอ่ะ มึงจะไม่ลองให้โอกาสคุณพิมพ์รักเขาบ้างเหรอวะ
กูก็สงสาร
แต่ไม่รักไง
กูเห็นพิมพ์เป็นน้องสาวคนหนึ่งมาตลอดอ่ะ กูไม่อยากให้ความหวังเขา ก็เลยต้องรักษาระยะห่างไว้บ้าง
แต่ว่าพ่อแม่มึงนี่ก็เชียร์สุดฤทธิ์เลยนะเว้ย อันนี้กูพูดตรงๆเลยนะกูไม่ได้อวย กูว่าอย่างคุณพิมพ์เนี่ยเป็นผู้หญิงในฝันของผู้ชายหลายคนเลยนะเว้ย ทั้งสวยรวยเก่งนิสัยดีนะนี่นางฟ้านางสวรรค์ชัดๆเลยนะเว้ยขนาดกูเองกูยังหวั่นไหวเลย
กูจะบอกแฟนมึง
ถ้ามึงอยากให้กูตายแล้วก็ต้องหาผู้ช่วยใหม่ก็เอาดิแล้วตกลงมึงไม่คิดจะมองคุณพิมพ์เขาบ้างเหรอวะ
ถ้ากูจะรักพิมพ์ กูคงรักไปนานแล้วล่ะ เพราะกูเจอพิมพ์ก่อนลิตาอีก
แล้วกูก็อยากจะรู้เหลือเกินนะว่าผู้หญิงที่จะเข้ามาละลายน้ำแข็งในหัวใจมึงเนี่ย หน้าตาเป็นแบบไหน